ออกอีเวนต์เบส คำสิงห์ตอบเรื่องพ่อครั้งแรกหลังมีเศรษฐีหนุ่มคอยให้กำลังใจค่ะ นับเป็นอีกประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจและติดตามเป็นอย่างมากสำหรับกรณีที่หญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปีได้เข้าแจ้งความให้ดำเนินการเอาผิดกับสมรักคำสิงห์หรือบาสนักแสดงและอดีตนักมวยโอลิมปิกโดยอ้างว่าถูกพาเข้าโรงแรมและลงมือกระทำอนาจารหลังรู้จักกันในผับแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งสาวที่ถูกสังคมมองที่สุดคงหนีไม่พ้นลูกสาวของสมรักอย่างดาราดังเบส รวณีคำสิงห์ที่มีผลงานการแสดงและยูทูบเบอร์ที่น่าสนใจของแฟนๆอยู่แล้ว พอมีประเด็นดังกล่าวขึ้น หลายคนเลยเข้ามาให้กำลังใจสาวเบสและพากันแซะสาวเบสอีกด้วย โดยหลายคนพากันสงสารในชะตากรรมของครอบครัวของเธอที่มีปัญหาเข้ามาอยู่ตลอดความคืบหน้าล่าสุดแม่อ้อยสาวนีแม่ของเบสได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านช่องทาง ติ๊กต็อก โดยเป็นคลิปของแพทริกยูทูบเบอร์คนดังที่เป็นคู่จิ้นกับเบสได้ขับรถมารับเบสที่กองถ่ายเพื่อไปทำอาหารด้วยกันค่ะ ซึ่งแม่อ้อยได้บอกในคลิปอีกด้วยว่าขอบคุณด้วยที่มาให้กำลังใจน้อง